สส ของพื้นที่อำเภอบ้านโพนะครับ แล้วก็เรียนท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องประชาชน วันนี้รู้สึกจะเป็นคิวของบ้านโพ นะครับ
เก็บตกเก็บตกที่เหลือสามตำบล
เก็บตกของบ้านโพเหลืออีกสามตำบลจริงๆแล้ว
ดอนทราย
สามตำบลที่เหลือก็คือท่าพับดอนทราย แล้วก็บางป้อนไม่ใช่หนองบัวนะครับจริงๆต้องไปทำที่
หนองบัวหนองบัว
โรงแรมซันทาราตามกำหนดเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่
เอาต้องเออใช่โรงแรมซันทาราตอนนี้ก็เผอิญว่า
เปลี่ยนกำหนดการ
มันเป็นมันมีปัญหาเรื่องการขนย้ายอะไรต่างๆก็เลยเอามาตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือท่านอยู่ในพื้นที่บ้านโพมัน ก็มาไปมาสะดวกนะครับสำหรับโครงการแว่นสายตามอบของการแว่นสายตาของมูลนิธิ OneSight นะครับก็ต้องขอกราบเรียนว่าเราได้รับการประสานงานจากท่านสสพิทักษ์นะครับให้ให้มาบริการ ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาของทั้งสามอำเภอนะครับสามอำเภอที่ท่านเป็นผู้แทนอยู่ก็คืออำเภอบ้านโพอำเภอบางปะกงแล้วก็อำเภอแปลงยาวนะครับซึ่งระยะเวลาในการให้บริการพี่น้องประชาชนทั้งสามอำเภอนี้ก็จะประมาณ แปดถึงเก้า วันนะครับก็ก็จริงๆนะครับถ้าให้โควต้ามาสำหรับอำเภอบ้านโพเนี่ย ประมาณสี่ สี่พัน คนนะครับแล้วก็อำเภอบางปะกงก็ สี่พัน คนและอำเภอแปลงยาวก็ สองพัน คนรวมทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งหมื่นคนโดยประมาณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เพิ่มอีกนะครับซึ่งทางท่านสสพิทักษ์นั้นท่านมีความเป็นห่วงในเรื่องของปัญหาสายตาโดยเฉพาะคนไทย นะครับในปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาทางด้านสายตาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวผมเองจริงๆวันนี้ผมก็มามาเข้าคิวเหมือนกันเนี่ยบัตรบัตรถึงบัตรยังอยู่นี่เลยไม่รู้ใครแซงคิวผมไปแล้ว